สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้านะครับผม เรามาดูครับว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับผม มาดูกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวตู้ลำโพงที่เราแกะกล่องมานะครับผม เป็นตู้ลำโพงนะครับผม ตู้ซับนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นโครงหล่อนะครับผม อันนี้เป็นตู้หน้าเปิดโครงหล่อนะครับ นี่ครับ ก็สภาพก็ดูดีอยู่นะครับผม อย่างที่เห็นก็ถือว่าโอเคครับผม ดูดีอยู่นะครับ ครับ อันนี้เป็นตู้นะครับผม ตู้ซับวูฟเฟอร์นะครับผม 10 นิ้วนะครับ เป็นตู้หน้าเปิด ใส่ดอกโครงหล่อนะครับ นี่ครับ ดูดีมากเลยครับทุกคน นี่ครับ ก็หนานะครับ ไม้อัดหนา 15 มิลนะครับผม ดูดีมากเลยครับผม นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองใต้คลิปได้เลยครับผม